นะคะอีกหนึ่งทางวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายพัฒนากำลังคน มุ่งให้บัณฑิตเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมและก้าวนำเทคโนโลยี ที่นิมมานคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เชียงใหม่วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่าย ความร่วมมือสหกิจศึกษา Camp Partnership Networking เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างวิทยาลัยกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล โดยมีบริษัทพันธมิตรเข้าร่วมกว่า 50 บริษัทชั้นนำร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมองต่อยอดความร่วมมือ และร่วมกันวางรากฐานการพัฒนากำลังคนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์จันฉายคณบดีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี บอกว่าโลกดิจิทัลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ความท้าทายของสถาบันการศึกษาจึงไม่ใช่แค่การผลิตบัณฑิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด แต่คือการสร้างผู้นำแห่งอนาคตที่พร้อมจะขับเคลื่อนและกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมในวันข้างหน้า โดยก้าวข้ามการศึกษาจากรูปแบบเดิมไปสู่การออกแบบหลักสูตรและพัฒนากำลังคนร่วมอุตสาหกรรม เพื่อให้มั่นใจว่าบัณฑิตจะไม่ได้มีเพียง hard skill ที่ล้ำสมัยนะคะ แต่ยังมี soft skill ที่จำเป็นต่อการเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์และมีความสามารถในการปรับตัว ตลอดจนร่วมกันสร้างบุคลากรที่ไม่ใช่เพียงผู้ตามเทคโนโลยี แต่เป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรม ที่จะนำพาองค์กรและประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้